ข้อ สิบสี่ การเคลื่อนไหวของพืชในข้อใดจัดเป็นการเคลื่อนไหวแบบนาสติก กอไก่ การหุบและบานของดอกไม้ ขอไข่ การจับแมลงของต้นกาบหอยแครง คอควาย การเลื้อยของไม้เลื้อย งองู การงอกของหลอดละอองเรณูไปยังรังไข่ของพืชดอก ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ครับ การหุบและบานของดอกไม้เป็นการเคลื่อนไหวแบบนาสติก ส่วนข้ออื่นๆมาดูครับ ขอไข่การจับแมลงของต้นกาบหอยแครงอันนี้เกิดจากแรงดันติ่งนะครับ Turgor movement คอควาย การเลื้อยของไม้เลื้อย อันนี้เป็น spiral movement การงอกของหลอดละอองเรณูไปยังรังไข่ของพืชดอก อันนี้เป็นครีโมครับ โทรปิซึม โอเค ข้อนี้ง่ายนะครับ ข้อที่ สิบห้า ครับ การงอกของหลอดละอองเรณูไปยังรังไข่ของพืชดอก เกิดจากสิ่งเร้าในข้อใด กอไก่ครับ ความชื้น ขอไข่สารเคมี คอควาย แรงโน้มถ่วงของโลก งองูครับ ปัจจัยบางอย่างในละอองเรณู ข้อนี้ผมเขียนตัวอย่างให้แล้วนะครับ ว่าการงอกของหลอดละอองเรณูนี่นะครับ มันเป็น ครีโมโทรปิซึม ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะครับ เกิดจากสารเคมีเป็นสิ่งเร้าหรือว่าเป็นตัวกระตุ้นนั่นเอง ข้อนี้ก็ง่าย ไปต่อข้อที่ สิบหก ครับ ต้นไมยราบหุบเมื่อโดนสัมผัสเป็นการเคลื่อนไหวของพืชแบบใด กอไก่ครับ Geotropism ขอไข่ Hydrotropism คอควาย Chemotropism งองู ทิกโมนาสตี ดูคำลงท้ายก่อนครับ ทั้งสี่ข้อนี้มีข้อที่ไม่เหมือนเพื่อนคือข้ององูเนาะ กอไก่ก็เป็นโทรปิซึม ขอไข่ก็เป็นโทรปิซึม คอควายก็เป็นโทรปิซึม ข้อถามถึงเมื่อโดนสัมผัสนะครับ ตอบข้อไหนครับ ข้อนี้ตอบข้ององู จิกโม มันจะลงท้ายด้วยคำว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเรารู้รู้รากศัพท์ จิกโม มันก็คือแปลว่าการสัมผัสนะเนาะ ข้ออื่น geo แรงโน้มถ่วงใช่ไหมครับ ไฮโดรแปลว่าน้ำ ครีโมคือเคมี ทิกโมสัมผัส ดังนั้นข้อนี้ตอบข้ององูนั่นเอง จิกโมนาซีเป็นการตอบสนองโดยการสัมผัสนะครับ ข้อที่ สิบเจ็ด ครับ ต้นจามจุรีหุบใบเมื่อตะวันลับขอบฟ้าเป็นการเคลื่อนไหวของพืชแบบใด กอไก่ครับ โฟโตแท็กซิส ขอไข่ โฟโตโทรปิซึม คอควาย ทิกโมโทรปิซึม งองู นาสติกมูฟเมนต์ครับ ข้อนี้ตอบข้อ งองู nastic movement มาดูความหมายของแต่ละข้อ โฟโตแท็กซิส โฟโตแปลว่าแสง นะครับ แท็กซิสคำนี้ มันน่าจะหมายถึงการเคลื่อนที่ของสัตว์ ที่มีทิศทางที่แน่นอน พอมารวมกับโฟโตแท็กซิสนะครับ ข้อนี้มันหมายถึงการเคลื่อนที่เข้าหาแสงโดยมีทิศทางที่แน่นอนนั่นเอง ขอไข่โฟโตโทรปิซึมเป็นการตอบสนองต่อแสงที่ มีทิศทางสัมพันธ์กับสิ่งเร้านะครับ คอควายทิกโมโทรปิซึมการตอบสนองเป็นยังไงครับ การเคลื่อนไหวเป็นยังไงครับ โดยการสัมผัสนะครับ สัมพันธ์กับสิ่งเร้าเช่นเดียวกัน Non-stick movement ครับ เป็นการเคลื่อนไหวที่ ไม่สัมพันธ์กับสิ่งเร้าทิศทางเนาะไม่สัมพันธ์กับสิ่งเร้าดังนั้นข้อนี้ตอบข้ององูครับ ต้นจามจุรีหุบใบเมื่อตะวันลับขอบฟ้า ดังนั้นเราจำตัวอย่างนี้เพิ่มเข้าไปอีกด้วยนะครับว่าเป็น non-stick movement เนาะเพราะบางอันก็ไม่ได้เขียนให้นะครับ สิบแปด ครับ ข้อใดเป็นการเคลื่อนไหวแบบ non-stick movement กอไก่ การโค้งตามแสงของดอกทานตะวัน ขอไข่ การทิ้งใบของพืชบางชนิด คอควายครับ การงอกของละอองเกสรไปยังรังไข่ งองูการนอนของใบจามจุรี มาดูตัวเลือกครับ การโค้งตามแสงของดอกทานตะวันเป็นยังไงครับ เป็นแบบโฟโต โทรปิซึม การทิ้งใบล่ะ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับการแก่ชราของพืชนะครับ เป็นการเจริญเติบโตใช่ไหมครับ คอควายการงอกของละอองเกสร อันนี้เป็น ครีโมแน่นอน ข้อนี้นะครับ ข้อที่เป็นเคลื่อนไหวแบบ non-stick ของพืช ตอบข้ององูครับ การนอนของใบจามจุรี ดอกจันไว้นิดนึงครับ อยากจะเพิ่มเติมให้ที่จริงข้อนี้ต้องเป็นของข้อที่ สิบเจ็ด นะครับ ลืมลืม การหุบ บาน ของดอกไม้ ไม่เกี่ยวข้องกับทิศทาง ของสิ่งแวดล้อมครับ มันจะจัดเป็น non-stick movement ทันทีครับ โอเค สิบแปด ผ่านนะ เพิ่มเติมจำเข้าไปอีกเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างเนี้ยการนอนของใบจามจุรีก็เป็นแบบ non-stick movement เช่นเดียวกัน ข้อที่ สิบเก้า ครับ การเคลื่อนไหวแบบ non-stick movement เกิดจากการตอบสนองของพืชในข้อใดนะครับ กอไก่แสงหรืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไป ขอไข่แรงโน้มถ่วงของโลก คอควายครับ ความชื้นหรือสารเคมีบางบางอย่าง งองู การสัมผัส ตอบข้อไหนครับ ข้อนี้เฉลยเลยนะครับ ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ แสงและอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปครับ โดยมากจะเป็นการเคลื่อนไหวนะครับแบบ non-stick movement แรงโน้มถ่วงของโลกล่ะ อันนี้เป็นกราวิใช่ไหมครับ โทรปิซึม ไม่ใช่ non-stick ความชื้นกับสารเคมี รีโมใช่ไหมครับ ความชื้นคืออะไรเอ่ย เทอร์โมใช่ไหมครับ การสัมผัสล่ะ การสัมผัสคือทิกโมโทรปิซึม ข้อที่ ยี่สิบ ครับ ถ้านำพืชมาปลูกในน้ำดังรูปแล้วให้แสงสว่างแก่พืชและรากเพียงอย่างเดียว พืชจะตอบสนองเช่นใดกอไก่ ยอดโน้มเข้าหาแสง รากโน้มออกจากแสง ขอไข่ ยอดโน้มเข้าหาแสง รากไม่มีการเปลี่ยนแปลง คอควาย ยอดและรากโน้มเข้าหาแสง งองู ยอดและรากโน้มออกจากแสง ตอบข้อไหนครับ ก่อนที่จะตอบนะครับ เรามาดูก่อน ข้อนี้เขาน่าจะหมายถึงอะไรครับ เขาหมายถึงการตอบสนองต่อออกซินนั่นเอง เนี่ยมีแสงสว่างให้แก่พืชนะ ให้ต้นกับราก ดังนั้นข้อนี้เป็นการตอบสนองต่อออกซิน เรามาดูครับว่าการเปลี่ยนแปลงของยอดกับรากเมื่อมีแสงนะครับ ออกซินจะกระตุ้นให้เกิดกระบวนการอะไร แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงไปทางทิศทางไหน เรามาดูในรูปก่อนนะครับ ในรูปเราจะเห็นว่ามียอดนะครับ แล้วก็มีราก ซึ่งรากนะครับแช่อยู่ใต้น้ำนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นแสง โอเค เรามาดูที่ยอดก่อน จำได้ไหมครับว่าถ้าพูดถึงออกซิน ออกซินต้องเป็นยังไงครับ เรามาดู concept ก่อน หนึ่งเลย ออกซิน หนีแสง เสมอใช่ไหมครับ สอง เคยพูดไปแล้ว ในยอด ราก ตอบสนองไปยังครับ ต่างกัน อ่าโอเค เรามาดูก่อน เราลองจุดสิครับว่า ออกซินมันควรที่จะอยู่ฝั่งไหนของยอดกับของรากครับ จุดครับ สมมติว่าสีเขียวๆนี้คือออกซิน ตรงนี้คือส่วนของยอดนะครับ ผมกำลังจุดนะครับว่าออกซินมันอยู่ฝั่งนี้ ส่วนของรากก็เช่นเดียวกัน รากขออนุญาตเปลี่ยนสีเป็นสีนะครับ เป็นสีแดง แต่ที่จริง มันไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ เพราะว่าเป็นฮอร์โมนตัวเดียวกัน ออกซินเหมือนกัน ใช้เป็นสีเขียวเหมือนกันแล้วกัน โอเค เราจะเห็นแล้วนะครับว่าตัวที่ผมจุดคือฮอร์โมนออกซิน ตรงคอนเซปต์หนึ่งเลยครับ ออกซินจะเคลื่อนที่หนีแสงเสมอ คอนเซปต์ที่สองครับ ในยอดราก จะตอบสนองต่อออกซินเป็นยังไงครับ แตกต่างกัน โอเค มาดูครับ แตกต่างยังไง ออกซินในยอดนะครับ เมื่อมันเกิดการเคลื่อนที่ไปฝั่งไหนก็แล้วแต่ มันจะทำให้ฝั่งนี้เกิดการแบ่งเซลล์แล้วเกิดการ ยืดยาวออก ดังนั้นบริเวณของยอดครับ มันจะเจริญโค้งงอเข้าหาแสงนั่นเอง ดังนั้นขีดเส้นปะ ชึบชึบ นี่จะไปทิศทางแบบนี้ ส่วนในราก เกิดอะไรเกิดขึ้นครับ ในราก ฝั่งที่ไม่มีออกซินนะครับ หรือว่ามีออกซินที่มีความเข้มข้นน้อย ฝั่งนี้จะเกิดการแบ่งเซลล์ครับ แล้วก็เกิดการยืดยาวออกเหมือนกัน มันก็จะไปประมาณนี้ นี่ทิศทางของมันนะครับ เรามาสรุปตรงคอนเซปต์ของเราเพิ่มเติมอีกนิดนึง ในยอดรากตอบสนองต่างกันเป็นยังไงครับ ถ้าเป็นยอด หนีแสงไปฝั่งใดฝั่งนั้น เกิดการแบ่งเซลล์ แล้วก็เกิดการยืดยาวออกโค้งเข้าหาแสง หนีแสง ไปฝั่งใด ฝั่งนั้น ยืดยาว โค้งหาแสง นี่ผมสรุปให้นะครับ ถ้าเป็นรากนะครับ ตรงกันข้ามเนาะ หนีแสง ไปฝั่งใด ฝั่งนั้น ยืดน้อย กว่า อีกด้าน อันนี้คือคอนเซปต์ของออกซินที่มีการตอบสนองต่อแสงนั่นเองนะครับ ในยอดแล้วก็ในราก เรามาดูครับตัวเลือกน่าจะตอบได้แล้วนะครับ เขาถามว่ามันจะตอบสนองแบบไหนนะครับกอไก่ยอดโน้มเข้าหาแสง รากโน้มออกจากแสงตรงตัวเลยครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อกอไก่ครับ อ่านปุ๊บเจอปั๊บ ดูขอไข่สิทำไมมันถึงไม่ถูก ขอไข่ยอดโน้มเข้าหาแสง รากไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ ขอควายยอดและรากโน้มเข้าหาแสง มีแค่ยอดอย่างเดียวที่โน้มเข้าหาแสงใช่ไหมครับ ส่วนรากไม่ได้โน้มเข้าหาแสง งองูรากและยอดโน้มออกจากแสง ดังนั้นข้อนี้ผิดทั้งคู่เลย สรุปในยอดนะครับ ออกซินเคลื่อนที่ไปฝั่งไหนก็แล้วแต่เนาะ ถ้ามันหนีแสงไปฝั่งไหนก็แล้วแต่ มันจะทำให้ฝั่งนั้นเกิดการยื่นยาวออกแล้วก็เกิดการโน้มเข้าหาแสง ส่วนในรากนะครับ ไปฝั่งไหนทำให้อีกฝั่งตรงข้ามของออกซินเกิดการยื่นยาวออก แล้วก็เคลื่อนที่นะครับ ไม่ใช่เคลื่อนที่สิ แล้วก็เกิดการยืดยาวโค้งงอหรือว่าโน้มออกจากแสงนั่นเองนะครับ ในรากกับในยอดตอบสนองแตกต่างกัน ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ การตอบสนองของพืชต่อการสัมผัสเรียกว่าทิกโมโทปิซึม ข้อไหนครับ ตอบข้อคอควาย ครีโมเคมีไม่พูดแล้วนะ จี โอ แรงโน้มถ่วงไฮโดรแปลว่าน้ำนะครับ สัมผัส สัมผัส ทิกโมโทปิซึม นะครับ ยี่สิบสอง ครับ การเคลื่อนไหวแบบ nastic ได้แก่การเคลื่อนไหวในข้อใด กอไก่การเคลื่อนที่ในทิศทางตรงข้ามกับแรงโน้มถ่วงของโลก อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือกราวิโทนะครับ ใช่ไหม กราวิโทปิซึมนะครับ ขอไข่การหมุนเวียนของใบพืชไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ใช่ไหม ใช่ nastic ไหม คอควาย การพันของลำต้นเกาะติดกับเสาค้ำยัน คอควายนี่เป็นเป็นสไปรัลละนะครับ เป็นเกลียวนะครับ งองู การหุบและกางใบของผักกระเฉด ข้อนี้ตอบข้ององูนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวแบบ nastic movement นะครับ หุบแล้วก็กางของใบผักกระเฉด จำไว้นิดนึงนะครับ อันไหนที่ผมไม่ได้เขียนให้ เราก็จำตัวอย่างไว้ว่า เฮ้ย ตัวอย่างเนี้ยมันคือการเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ ยี่สิบสาม การเจริญเติบโตของยอดพืชที่มีทิศทางเข้าหาแสงเป็นผลมาจากข้อใด ข้อนี้ กขคงถ้าเราดูเนาะแบบผ่านๆเกี่ยวข้องกับ ออกซินยกเว้นข้ององู เราอ่านก่อนครับ กอไก่ครับความเข้มข้นของออกซินซึ่งมีอยู่มากกว่าทางด้านที่ไม่โดนแสงของใบ ขอไข่ความเข้มของออกซินซึ่งมีอยู่มากกว่าทางด้านที่โดนแสงของใบ คอควายความเข้มข้นของออกซินซึ่งมีอยู่เท่ากันทุกด้านของใบงองูผลจากการสังเคราะห์แสงภายในใบ ก็ถามหาอะไรครับทิศทางใช่ไหมครับ การเติบโตของยอดพืชนะครับที่มันโค้งเข้าหาแสงเป็นเพราะอะไรเหตุผลที่มันโค้งเข้าหาแสงเป็นเพราะอะไรครับ แน่นอนออกซินเคลื่อนที่หนีแสงแล้วทำให้ฝั่งที่มีออกซินเยอะนะครับเกิดการแบ่งเซลล์แล้วก็เกิดการยืดยาวออกโน้มหาแสงตอบข้อไหนครับข้อนี้ตอบข้อกอไก่ ข้ออื่นๆไม่ถูกนะครับดูข้อขอไข่ทำไมไม่ถูกความเข้มข้นของออกซินซึ่งมีอยู่ มากกว่าด้านที่โดนแสงของใบหมายความว่า ออกซิน ไม่หนีแสง ผิดคอนเซปต์เรานะครับข้อนี้ไม่ใช่ คอควายอยู่เท่าๆกันเลยนะครับข้อนี้ก็ยังไม่ใช่เป็นผลมาจากการสังเคราะห์ด้วยแสง ยังไม่ได้พูดถึงข้อนี้ไม่ใช่ดังนั้นข้อยี่สิบสามถูกที่สุดคือข้อ ยี่สิบสี่ การเคลื่อนไหวของยอดตำลึง มีสาเหตุมาจากสิ่งเร้าชนิดใด จำได้ไหมครับ เล่าไปตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้วเนาะ กอไก่ครับแรงดึงดูดของโลกขอไข่ปริมาณน้ำภายในดินคอควายสิ่งเร้าภายในงองูอุณหภูมิในอากาศเรามาดูก่อนว่าการเคลื่อนไหวของยอดตำลึงเนี่ยนะครับมันคืออะไร แน่นอนการเคลื่อนไหวของยอดตำลึงมันคือ spiral movement จำได้ไหม ซึ่ง spiral movement นะครับมันเป็นหนึ่งในประเภทของ autonomic movement หรือว่าการเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตซึ่งมีสิ่งเร้าภายในเป็นตัวกระตุ้นดังนั้นตอบข้อไหนครับตอบข้อ คอควายนั่นเองนะครับ มีอีกคำหนึ่งเนาะนอกจากคำว่า spiral spiral แปลว่าเกลียวเนาะยังมีอีกคำหนึ่งครับ จดไว้นิดหนึ่งนะครับเผื่อไปเจอนะครับ circumnutation นะครับ นอกจากยอดตำลึงมีอะไรอีก เพิ่มเติมให้ เถาวัลย์นะครับ เถาวัลย์นี่คือเป็นพวกลำต้นเนาะ ตำลึงมีและ บวบ ฟักทองนะครับพวกนี้เป็นแบบ spiral movement นะครับ ข้อที่ยี่สิบห้าครับ ไปแบบรวดเร็ว ข้อที่ยี่สิบห้า พืชที่สามารถเคลื่อนไหวแบบ contact movement ได้ จะต้องมีสิ่งใด กอไก่ครับ การสังเคราะห์ด้วยแสงที่ก้านใบ ขอไข่ osmotic pressure สูงที่ก้านใบ คอควาย ไพเวนัสที่ก้านใบ งองูครับ turgor pressure สูงที่ก้านใบ มาดูศัพท์ก่อน osmotic pressure คือแรงดัน osmotic Pulvinus Pulvinus เป็นกลุ่มเซลล์นะครับ เป็นเซลล์ Turgor pressure คือแรงดันเต่ง โอเค ก่อนที่จะตอบขออนุญาตขยายความคำว่า contact movement ก่อน เล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ contact movement ครับ ฟังเหตุการณ์ก่อนนะครับ หนึ่งครับ เกิดจากน้ำเข้าแล้วก็ออก เซลล์ที่มีชื่อว่า Pulvinus cell ซึ่ง Pulvinus cell เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ที่โคนใบครับ ของพวกไมยราบ Pulvinus cell คืออะไร Pulvinus cell นะครับ มันเป็นเซลล์ที่เรียกว่า parenchyma cell ซึ่งนะครับคุณสมบัติของ Pulvinus cell มีความว่องไวต่อการกระตุ้นมาก ยังไม่จบครับ ไวยังไง ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสหรือว่าโดนอุณหภูมิสูงๆเนี่ยนะครับ Pulvinus cell ครับจะเกิดการสูญเสียน้ำแบบรวดเร็วเลย พอเกิดการสูญเสียน้ำแบบรวดเร็วครับ ใบของพวกไมยราบมันจะหุบทันที พอทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ อาจจะที่มันสูญเสียน้ำใช่ไหมครับ น้ำมันก็จะกลับกลับเข้าไปใน Pulvinus cell ก็ทำให้ใบมันกางขึ้นเหมือนเดิม เนี่ยการสลับไปมาแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น contact movement นั่นเองนะครับ เขียนให้ละกัน การสัมผัสหรือว่าอุณหภูมิสูง จะทำให้ Pulvinus cell ครับ สูญเสียน้ำแบบเร็วเลย พอเกิดการสูญเสียน้ำแบบเร็วปุ๊บ ใบมันจะหุบทันที พอทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ เขียนตรงนี้ได้อ่ะสักพัก น้ำมันก็จะกลับเข้าไป น้ำกลับ เข้าไป เป็นยังไงครับ ใบที่มันหุบปุ๊บ ใบก็จะกาง นี่แหละครับ การสูญเสียน้ำ แล้วก็การกลับเข้าไปของน้ำ ที่สลับกันไปมาแบบนี้ เรียกว่าเป็น contact movement นะครับ นี่ นะครับ สรุปตามนี้ ตอบหรือยัง ยังไม่ได้ตอบใช่ไหม เขียนซะเยอะ โอเค เท่านี้ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อคอควายครับ จะต้องมี Pylonus cell ที่ก้านใบ จบครับ ยี่สิบหก ครับ การเคลื่อนไหวของยอดเถาวัลย์มีสาเหตุมาจากสิ่งเร้าชนิดใดกอไก่แรงดึงดูดของโลก ขอไข่สิ่งเร้าภายใน คอควายอุณหภูมิ งองู น้ำ ข้อนี้ไปแบบเร็วๆได้ไหม แบบเร็วเลยครับ ตอบครับ ตอบสิ่งเร้าภายใน เถาวัลย์คือ spiral movement อ่ะจบครับ ไปแล้วนะ ข้อ ยี่สิบเจ็ด จากคำกรที่ว่าสายหยุดหยุดกลิ่นฟุ้งยามสาย อธิบายด้วยหลักวิทยาศาสตร์ได้อย่างไรกอไก่ครับ เกิดจากการทำงานของยีนของพืชชนิดนั้น ขอไข่เป็นการเคลื่อนไหวแบบ autonomic movement คอควายเป็นการเคลื่อนไหวแบบ stimulus movement งองูเป็นการเคลื่อนไหวแบบ Togo movement ตอบข้อไหนครับ ข้อนี้เฉลยเลยนะครับ ตอบข้อคอควายนะครับ ดอกสายหยุดมันจะหอมตอนกลางคืนนะครับ เมื่อมีแสงนะครับ กลิ่นมันก็จะหายไป ดังนั้นเป็นการเคลื่อนไหวโดยมีตัวกระตุ้นนะครับ stimulus ตัวนี้แปลว่าตัวกระตุ้น ส่วนข้ออื่นล่ะ เกิดจากการทำงานของยีนของพืชนั้น ก็อาจจะมีส่วนนะนะครับ แต่ถูกที่สุดคือข้อคอควายนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวแบบ autonomic movement autonomic movement พูดไปแล้วว่าแสงเป็นตัวกระตุ้นใช่ไหมครับ แสงเป็นตัวกระตุ้นไม่ใช่ autonomic movement เพราะว่าถ้าเป็น auto ต้องเป็นสิ่งเร้าภายในนะครับ งองูเป็นการเคลื่อนไหวแบบ Togo movement Togo movement เกิดจากแรงดันเต่ง ไปท่องนะครับ แรงดันเต่งมีอยู่ สี่ ประเภทหลักๆนะ เจอปุ๊บตอบได้ปั๊บเลยนอกนั้นตัดทิ้งได้เลยนะครับ ยี่สิบแปด Nastic movement กับ Tropism มีลักษณะที่แตกต่างกันยังไงครับกอไก่สิ่งเร้าขอไข่ทิศทางของการตอบสนองคอควายสิ่งมีชีวิตที่แสดงการเคลื่อนไหวต่างกันงองูครับถูกทุกข้อเลยกอขอคอนะครับ ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อขอไข่นั่นเอง Nastic movement กับ Tropism คือ Tropism สัมพันธ์ กับสิ่งเร้าใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นนาสติกครับ ไม่ สัมพันธ์นะครับหมายถึงทิศทางของมันนะ กับสิ่งเร้านะครับจบ ที่สิบเก้า จากการศึกษาผลของแรงโน้มถ่วงที่มีต่อพืชโดยการควบคุมปริมาณแสงส่วนใดของพืชที่เราสังเกตได้ว่ายืดตัวได้เร็วสุด เขาทดลองผลของแรงโน้มถ่วง โดยควบคุมปริมาณแสง กอไก่คือบริเวณไหนครับกอไก่น่าจะเป็นบริเวณตรงยอดเนาะ ขอไข่นะครับจะเป็นช่วงของลำต้น สามกับสี่เนี่ยนะครับเป็นช่วงของราก ก็ถามว่าบริเวณไหนจะเกิดการยืดตัวได้เร็วที่สุดครับข้อนี้ตอบข้อ ขอไข่ครับลำต้นครับ ลำต้นของพืชนะครับอ่าถ้าเกิดการควบคุมปริมาณแสงนะครับ มันจะเกิดการยืด นะนะครับบริเวณตรงนี้ มันจะเกิดการยืดนะครับ ได้ดีกว่าบริเวณอื่นๆนะครับ อ่าข้อนี้ก็เลยตอบข้อขอไข่นั่นเองเป็นช่วงของลำต้นของพืชนะครับ